สังคมที่ดีคือสังคมชนแก้วนะคะ ตกแลงมาพวกเจ้าบ่พากันเฮ็ดหยังน้อ ก็ชนแก้วเอาแก้วเอาเนาะ วันนี้นะคะเพื่อนโอป้าก็โทรตามอีกเช่นเคยค่ะ มิสเตอร์ปาร์คเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ก็ชวนมาทานข้าวที่ร้านอาหารค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนะคะคาเฟ่ค่ะ ที่นี่ก็จะมีทั้งรีสอร์ทด้วยไดร์กอล์ฟด้วยร้านอาหารด้วย แล้วก็เป็นสวนน้ำด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะ จากนั้นนะคะมิสเตอร์ปาร์คก็มาเรียกค่ะทุกคน บรรยากาศริมน้ำเลยนะคะ
อันนี้
ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ ริมน้ำเลย นี่ก็จะเป็นสวนสนุกนะคะ ให้เด็กเล่นน้ำชุ่มฉ่ำกันไปจุใจเลยนะคะอันนี้คือมีการบริการครบวงจรเลยค่ะทุกคน มีบริการที่พัก มีร้านอาหาร มีสวนน้ำให้เล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมน้ำเลยค่ะทุกคน มีไดร์กอล์ฟด้วยนะคะ ใครจะมานะคะ อันนี้ล่องแพชุ่มฉ่ำหัวใจเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุก